สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ โดยครูอมรเช่นเดิมค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของเวลาเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จะอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและก็ระยะเวลานั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างแรกเลยนะคะ พี่ตูนปั่นจักรยานใช้เวลา สองชั่วโมง ห้า นาทีนะคะ น้องบอมปั่นจักรยานได้ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สิบ นาที ใครใช้เวลาปั่นจักรยานน้อยกว่าและน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะอ่าสิ่งที่โจทย์ถามนะคะก็คือ ใครใช้เวลาปั่นจักรยานน้อยกว่าและน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะอ่าโจทย์ถามอยู่สองคำถามนะคะเขาถามว่าใครปั่นได้น้อยกว่าและน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะ ส่วนสิ่งที่โจทย์บอกอันดับแรกก็คืออะไรคะอ่าพี่ตูนปั่นจักรยานใช้เวลาสองชั่วโมงห้านาทีนะคะ ส่วนโจทย์บอกครั้งที่สองก็คือน้องบอมปั่นจักรยานใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีนั่นเองค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราวิเคราะห์ได้แล้วนะคะว่าโจทย์บอกอะไรโจทย์ถามอะไรจากนั้นเรามาแสดงวิธีทำนะคะ ในการแสดงวิธีทำนะคะให้นักเรียนแบ่ง ชั่วโมงนะคะ อันนี้นักเรียนทราบอยู่แล้วนะคะว่าเอาไปทำอะไรกันคะเอาไปลบกันนะคะเพราะฉะนั้นตั้งเลยนะคะบรรทัดแรกชั่วโมงนาทีนะคะก็คือแบ่งเป็น ชั่วโมงลบชั่วโมงนาทีลบนาทีนั่นเองนะคะบรรทัดแรกก็เขียนเลยค่ะว่าพี่ตูนปั่นจักรยานใช้เวลาสองชั่วโมงกับนาทีนะคะเพราะว่าถ้าเกิดบางคนไปเขียนชั่วโมงข้างหลังตัวเลขนะคะจะทำให้ บรรทัดมันยาวและก็ดูไม่เป็นระเบียบนะคะเพราะฉะนั้นเขียนชั่วโมงไว้ข้างบนเลยนะคะก็คือชั่วโมงชั่วโมงกับนาทีอยู่ด้านบนนะคะ ต่อไปบรรทัดที่สองนะคะก็คือน้องบอม ปั่นจักรยานใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีนะคะตั้งตัวเลขให้ตรงกันนะคะ อ่าเพราะจะสะดวกและก็ง่ายในการลบนั่นเองค่ะ บรรทัดที่สามก็คือใครปั่นจักรยานน้อยกว่าและน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะก็คือน้องบอมเรารู้อยู่แล้วนะคะก็คือน้องบอมน้อยกว่าอยู่แล้วหนึ่งชั่วโมง อ่าส่วนพี่ตูนใช้เวลาสองชั่วโมงนะคะต่อไปเรามาดูเลยค่ะนาทีเราทำการลบนาทีกันก่อนนะคะอ่าห้า ลบสิบได้ไหมคะไม่ได้นะคะอ่าเราไปยืมชั่วโมง อ่ามันเหมือนมันจะต่างกับการอ่าลบเลขธรรมดานะคะเพราะเราไปยืมชั่วโมงปุ๊บอ่าหนึ่งชั่วโมงเราต้องรู้เลยนะคะว่าหกสิบนาทีนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะถ้านักเรียนอ่าเมื่อยืมมานะคะถ้านักเรียนกลายมาเป็นสิบห้านักเรียนจะผิดทันทีนะคะอ่าเพราะฉะนั้นอ่าหนึ่งชั่วโมงมันรู้อยู่แล้วนะคะก็คือหกสิบนาทีแล้วบวกอีกห้านาทีเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นเท่าไหร่คะหกสิบห้านาทีนะคะ อ่าต้องเป็นหกสิบห้านาทีเท่านั้นนะคะ ถ้าใครไปบอกว่าได้สิบห้านาที ผิดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องจำไว้เลยเสมอว่ายืมหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คือหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีนะคะหกสิบบวกกับอีกห้านาทีก็กลายเป็นหกสิบห้านาทีนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะหกสิบห้านาทีลบกับสิบนะคะ กลายมาเป็นเท่าไหร่คะ อ่ากลายมาเป็นห้าสิบห้านาทีนะคะ ต่อไปหนึ่งชั่วโมงลบหนึ่งชั่วโมงก็เหลือศูนย์นั่นเองค่ะ ต่อไปเวลาตอบก็ต้องตอบว่าน้องบอมใช้เวลาน้อยกว่าพี่ตูนอยู่เท่าไหร่คะห้าสิบห้านาทีเลยนะคะ อันนี้นะคะข้อที่นักเรียนผิดพลาดบ่อยก็คือการยืมนะคะ การยืม ชั่วโมงนะคะจำไว้เลยว่าหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีนะคะ ครูย้ำไว้เลยนะคะ อ่ามาดูตัวอย่างที่สองนะคะ อันปันใช้เวลานอนแปดชั่วโมงสิบนาทีนะคะ น้ำขิงใช้เวลานอนเจ็ดชั่วโมงห้าสิบห้านาทีนะคะ ใครใช้เวลานอนมากกว่าและมากกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะ อันนี้เราก็ เห็นอยู่แล้วนะคะว่าชั่วโมง แปดชั่วโมงกับเจ็ดชั่วโมงแสดงว่าอันปันต้องใช้เวลามากกว่าอยู่แล้วนะคะเอาก่อนก่อนแรกตอนแรกเลยนะคะ ก็คือนักเรียนต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าโจทย์ถามอะไรนะคะอ่าข้อนี้โจทย์ถามอะไรคะ ก็คือใครใช้เวลานอนมากกว่ากัน และก็มากกว่าอยู่เท่าไหร่ โจทย์ต้องการสองคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นตอบให้ครบให้สมบูรณ์นะคะ ส่วนสิ่งที่โจทย์บอกอันดับแรกก็คืออันปันใช้เวลานอนแปดชั่วโมงสิบนาทีนะคะ ส่วนโจทย์บวกข้อที่สองก็คือน้ำขิงใช้เวลานอนเจ็ดชั่วโมงห้าสิบห้านาทีนั่นเองนะคะ ค่ะหลังจากที่เราวิเคราะห์เสร็จแล้วนะคะ ว่าโจทย์ถามอะไรโจทย์บอกอะไรเรามาแสดงวิธีทำได้อย่างไรนะคะอ่านักเรียนก็เขียนแยกเหมือนเดิมเลยชั่วโมง อ่ากับนาทีนะคะอ่าบรรทัดแรกก็คืออันปันใช้เวลานอนแปดชั่วโมงกับสิบนาทีนะคะ ตั้งตัวเลขให้ตรงกันนะคะอ่ากับด้านบนนะคะแปดชั่วโมงต่อไปน้ำขิงใช้เวลานอนเท่าไหร่คะ อ่าเจ็ดชั่วโมงห้าสิบห้านาทีนะคะ ก็คือเอามาทำการลบกันเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะสิบนาทีลบกับห้าสิบห้านาทีได้ไหมคะ ลบไม่ได้ เพราะฉะนั้นอ่าต้องไปยืมหนึ่งชั่วโมงนะคะอ่าเราก็ยืมหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงมันกี่ นาทีคะหกสิบนาทีนั่นเองนะคะ จากแปดจากแปดชั่วโมงให้เพื่อนยืมตัวเองเหลือเจ็ดนะคะ นาที อ่ากลายมาเป็นหนึ่งอ่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดไหมคะ ไม่นะคะ ต้องกลายมาเป็นเจ็ดสิบนาทีนะคะ ใครกลายมาเป็นสิบเอ็ดนี่ก็คือผิดไปเลยนะคะ ใครได้เป็นหนึ่งร้อยสิบนาทีผิดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งชั่วโมงหกสิบนาทีบวกกับอีกสิบนาทีเป็นเจ็ดสิบนาทีนะคะ ต่อไปจากนั้นก็คือเจ็ดสิบนาทีลบด้วยห้าสิบห้านาทีเหลือเท่าไหร่คะ เหลือสิบห้านั่นเอง ต่อไปชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงลบเจ็ดชั่วโมงก็เหลือศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นอันปันใช้เวลานอนมากกว่าอยู่เท่าไหร่คะสิบห้านาที นักเรียนก็สามารถตอบนะคะ เวลาตอบให้นักเรียนเขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ อ่ะมาดูตัวอย่างที่สามเลยค่ะ แม่เดินตลาดไป แม่เดินทางไปตลาดใช้เวลา ห้าสิบห้า นาทีนะคะ ใช้เวลาซื้อของ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที แม่ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ แสดงว่าข้อนี้เป็นการบวกหรือการลบคะ อ่า ต้องเป็นการบวกนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คืออะไรคะ แม่ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ อ่า ตอนนี้จะเป็นการบวกบ้างแล้วนะคะ อ่า โจทย์บอกอันดับแรกก็คือแม่เดินทางไปตลาด ไปตลาดใช้เวลา ห้าสิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ใช้เวลาซื้อของอีก หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกครั้งที่สองนะคะ จากนั้นเราไปแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ วิธีทำนะคะก็คือให้นักเรียนชั่วโมงบวกชั่วโมงนาทีบวกนาทีเช่นเดิมนะคะ ก็คือบรรทัดแรกแม่เดินทางไปตลาดใช้เวลา ห้าสิบห้า นาทีนะคะ ไม่มีชั่วโมงนะคะ ดูให้ดีๆนะคะ ก็คือชั่วโมงเว้นว่างเอาไว้นะคะ ต่อไปใช้เวลาซื้อของ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีนะคะ แม่ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ อ่า นักเรียนก็ทำการบวกเลย ห้าสิบห้า บวกกับ สามสิบ นาทีได้เท่าไหร่คะ ได้ แปดสิบห้า นะคะ แปดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งชั่วโมง อ่า ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งนะคะ แต่เราจะตอบอย่างนี้ได้เลยหรือไม่คะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่า แปดสิบห้า นา หนึ่งชั่วโมง แปดสิบห้า นาทีมีไหมคะ ไม่มีนะคะ เราต้องแปลงนาทีให้มาอยู่ในรูปของ หนึ่งชั่วโมง จำไว้เลยถ้านาทีมากกว่า หกสิบ นาที เราต้องแปลงให้อยู่ในรูปของชั่วโมงนะคะ นั่นก็หมายความว่าเอา แปดสิบห้า ไปลบอะไรคะ ลบหกสิบนะคะ อ่า เอา แปดสิบห้า ไปลบหกสิบ ก็เหลือ ยี่สิบห้า จาก หนึ่งชั่วโมงก็จะกลายมาเป็น สองชั่วโมงนะคะ อ่า เวลาตอบนะคะ ก็ต้องตอบว่าแม่ใช้เวลาทั้งหมด สองชั่วโมงกับ ยี่สิบห้า นาทีนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูตัวอย่างถัดมาเลยนะคะ พลอยใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนะคะ แอนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนมากกว่าพลอย ยี่สิบห้า นาทีนะคะ แอนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนนานเท่าไหร่นะคะ แอนใช้เวลามากกว่าพลอยแสดงว่าข้อนี้ต้องเอาไปทำอะไรกันเอ่ย อ่า ต้องเอาไปบวกนะคะ ก็คือแอนใช้เวลาเดินทางมากกว่าพลอยนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือแอนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนนานเท่าไหร่นะคะ ส่วนโจทย์บอกอันดับแรกนะคะ ก็คือพลอยใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนะคะ และก็แอนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน มากกว่าพลอย ยี่สิบห้า นาทีนั่นเองค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรามาแสดงวิธีทำเลยนะคะ ชั่วโมงนาทีเหมือนเดิมนะคะ ก็คือบรรทัดแรก พลอยใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนะคะ อ่า แอนใช้เวลาเดินทางไปโรงเรียนมากกว่าพลอย ยี่สิบห้า นาที จากนั้นนำมาบวกกันนะคะ ยี่สิบ บวกกับ ยี่สิบห้า เป็นเท่าไหร่คะ อ่า เป็น สี่สิบห้า นะคะ หนึ่งบวกศูนย์ก็ได้หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแอนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนนาน หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีนะคะ นักเรียนก็สามารถตอบได้เลยค่ะ เอาละค่ะมาดูตัวอย่างที่ห้าเลยนะคะ สัปดาห์นี้ ออมสินออกกำลังกายสามครั้งครั้งละสี่สิบนาที สัปดาห์นี้ออมสินออกกำลังกายทั้งหมดเป็นระยะเท่าไหร่นะคะอ่าสามครั้งครั้งละสี่สิบนาที อันนี้เราอ่านโจทย์แล้วเราก็รู้เลยนะคะว่ามันเป็นการคูณนั่นเองค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะก็คือสัปดาห์นี้ออมสินออกกำลังกายทั้งหมดเป็นระยะเท่าไหร่นะคะ นั่นคือสิ่งที่โจทย์บอกนะสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ต่อไปโจทย์บอกอะไรคะ โจทย์บอกว่าสัปดาห์นี้ออมสินออกกำลังกายสามครั้ง ครั้งละเท่าไหร่คะ ครั้งละสี่สิบนาทีนั่นเองค่ะ อ่า เรามาตามวิธีทำเลยนะคะ อ่า สัปดาห์นี้ออมสินออกกำลังกายสามครั้งนะคะ ครั้งละเท่าไหร่คะ ครั้งละสี่สิบนาที ก็คือสัปดาห์นี้ออมสินออกกำลังกายเป็นระยะก็คือสามไปคูณสี่สิบเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ หรือสองชั่วโมงนั่นเองค่ะ อ่า นักเรียนก็ตอบได้เลยว่าสัปดาห์นี้ออมสินออกกำลังกายทั้งหมดเป็นระยะเวลาสองชั่วโมงนะคะ อ่ามาดูตัวอย่างที่หกกันเลยนะคะ ทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลวันละหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีเป็นเวลาห้าวันนะคะ ทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ต้องเอาไปคูณเหมือนกันนะคะอ่าสิ่งที่โจทย์ถามก็คือสิ่งทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ต่อไปสิ่งที่โจทย์บอกก็คือทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลวันละหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีนะคะอ่าเป็นเวลาห้าวันนะคะ ค่ะจากนั้นเรามาแสดงวิธีวิธีทำนะคะ ชั่วโมงไว้ข้างบนเลยนะคะ ชั่วโมงนาทีนะคะ ก็คือทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลวันละหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีคูณด้วยอะไรคะอ่าคูณด้วยเวลาห้าวันนะคะ วันจะอยู่ด้านหลังนะคะ เพราะหน่วยมันไม่เหมือนกันนะคะ เราก็เลยเขียนหน่วยไว้ข้างหลังนะคะอ่าสี่สิบห้าคูณห้าก็ได้เท่าไหร่คะ อ่าได้สองร้อยยี่สิบห้านะคะ ก็ห้าคูณหนึ่งก็ได้ห้าชั่วโมงนะคะสองร้อยยี่สิบห้านะคะ หรือเราจะแปลงจากนาทีให้ไปเป็นชั่วโมงนะคะ เราก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีนะคะ หรือแปลงออกมาก็คือสี่สิบห้านาที แปดชั่วโมงกับอีกสี่สิบห้านาทีนั่นเองค่ะ อ่าเราก็ตอบว่าทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมดแปดชั่วโมงสี่สิบห้านาทีนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างที่เจ็ดนะคะในในเวลาสี่สัปดาห์แก้วตาเรียนวิชาคณิตศาสตร์สิบหกชั่วโมงถ้าแก้วตามีเรียนคณิตศาสตร์ทุกสัปดาห์สัปดาห์สัปดาห์ละเท่าเท่ากันนะคะแก้วตาใช้เวลาเรียนคณิตศาสตร์สัปดาห์ละกี่ชั่วโมงอันนี้นักเรียนก็ต้องทราบอยู่แล้วว่ามันจะต้องมีคำว่าสัปดาห์ละเท่าๆกันนะคะแสดงว่าต้องเอาไปทำอะไรคะอ่าต้องเอาไปหารอย่างแน่นอนนะคะสิ่งที่โจทย์ถามก็คือแก้วตาใช้เวลาเรียนคณิตศาสตร์สัปดาห์ละกี่ชั่วโมงนะคะสิ่งที่โจทย์บอกก็คือในเวลาสี่สัปดาห์แก้วตาเป็นยังไงคะเรียนวิชาคณิตศาสตร์สิบหก ชั่วโมงนะคะถ้าแก้วตามีเรียน คณิตศาสตร์ทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ เท่า สัปดาห์ละเท่าๆกันนะคะอ่าก็คือสิ่งที่โจทย์บอกนั่นเองนะคะ อ่าเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะอ่าในเวลาสี่สัปดาห์นะคะแก้วตาเรียนวิชาคณิตศาสตร์สิบหกชั่วโมงนะคะก็คือเอาไปหารกันนะคะแก้วตาใช้เวลาเรียนวิชาคณิตศาสตร์สัปดาห์ละสิบหกหารสี่นะสี่ อ่าก็ได้สี่ชั่วโมงนะคะก็คือสี่ สี่ สิบหกนะคะแสดงว่า อ่าแก้วตาใช้เวลาเรียนวิชาคณิตศาสตร์สัปดาห์ละสี่ชั่วโมงนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างถัดมาเลยนะคะนักเรียนคนหนึ่งใช้เวลาหนึ่งวิ่งใช้เวลาวิ่งหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีนะคะแล้วก็เข้าเส้นชัยเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะนักวิ่งคนนี้เริ่มวิ่งออกจากจุดเริ่มต้นเวลาใดเราไปหาจุดเริ่มต้นนะคะสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ นักวิ่งคนนี้เริ่มวิ่งออกจากจุดเริ่มต้นเวลาเท่าไหร่นะคะสิ่งที่โจทย์บอกก็คือนักวิ่งคนนี้ใช้เวลาวิ่งหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีและเข้าเส้นชัย สิบเอ็ดนาฬิกา ขอโทษนะคะใช้เวลา วิ่งนะคะ หนึ่งชั่วโมงสิบนาทีนะคะส่วนข้อที่สองนะคะก็คือบอกว่าและเข้าเส้นชัยเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะอ่าเรามาดูเลยช่วงระยะเวลานะคะ อ่าจากเข้าเส้นชัยจาก สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีเข้าเส้นชัย กลับมายังเขาให้หาจุดเริ่มต้นนะคะเพราะฉะนั้นอ่าเราต้องถอยหลังมานะคะอ่าก็คือหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีนะคะก็คือจาก สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีหนึ่งชั่วโมงก็เป็น สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะและก็อีกสิบนาทีก็คือเป็นเวลาเท่าไหร่คะ สี่สิบลบอีกสิบก็เหลือ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองแสดงว่า ใช้เวลาจุดเริ่มต้นเวลาเท่าไหร่คะ สิบนาฬิกา สามสิบนาทีนั่นเองค่ะ อ่าจากเอ่อจากแผนผังเนี่ยเอามาแสดงวิธีทำได้อย่างไรนะคะจากแผนภูมิก็คือออกเริ่มวิ่งเราสามารถทำเป็นโยงเส้นกราฟได้นะคะอ่าโยงเส้นความสัมพันธ์นะคะทีนี้เรามาแสดงวิธีทำมาเลยค่ะ อ่าจาก สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีถอยไปหนึ่งชั่วโมงก็คือเป็นอะไรคะ เป็น สิบ นาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะจากนั้น ถอยไปอีกกี่นาทีคะสิบนาทีก็เป็นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีแสดงว่านักวิ่งคนนี้ ใช้ เริ่มวิ่งออกจากจุดเริ่มต้นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตัวอย่างจะเยอะนิดนึงนะคะก็มีทั้งโจทย์ปัญหาการลบการบวกการคูณการหารนะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนเข้าใจ เยอะๆนะคะเพราะฉะนั้นฝึกทำแล้วก็ฝึกวิเคราะห์โจทย์เยอะๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ